มาทำโจทย์ A-level กันนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตรีโกณมิติเนาะเขาบอกว่าผลสำเร็จของสองของไซน์สองเซตาส่วนคอสเซตาบวกคอสสองเซตาส่วนไซน์เซตาเนี่ยเท่ากับเท่าใดนะครับ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเป็นไงครับ เราก็ทำให้ส่วนเท่ากันก่อนถูกไหมให้เป็นส่วนเดียวกันก่อนอันนี้ก็คูณด้วยไซน์เซตาทั้งเศษแล้วก็ส่วนถูกไหม ตรงนี้ก็คูณด้วย cos เซตาทั้งเศษแล้วก็ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นข้างบนก็ได้เป็นไซน์สองเซตา ไซน์เซตา บวก cos สองเซตา cos เซตาข้างล่างกลายเป็นส่วนเดียวกันและก็คือ cos เซตา ไซน์เซตาไหมอ่ะข้างบนเป็นไงครับ คุ้นๆไหม cos cos บวกไซน์ไซน์อ่ะสับที่มันหน่อยนะก็คือเป็น cos สองเซตาไซน์โทษ cos สองเซตา cos เซตาเนาะ คิดผิด อ่ะ cos สองเซตา cos เซตาบวกไซน์สองเซตาไซน์เซตานะอ่ะสับที่มันหน่อย cos cos บวกไซน์ไซน์ก็คืออะไรครับ คือ cos A ลบ B ถูกไหม cos A cos B บวก sin A sin B ก็คือ cos A ลบ B เพราะฉะนั้นข้อนี้ประโยคข้างบนก็คือ cos ของสองเซตาลบเซตานั่นเอง เนาะส่วนข้างล่างยังเหมือนเดิมนะ cos เซตา sin เซตา ข้างบนเป็นไงครับ ก็ได้เป็น cos เซตาส่วนด้วย cos เซตา sin เซตา เราสามารถตัด cos เซตาได้เนาะก็เหลือเป็นหนึ่งส่วน sin เซตาหนึ่งส่วน sin ก็คือ cosec เซตานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลสำเร็จเนาะ จากโจทย์ข้อนี้นะครับเพราะเห็นว่าไม่ยากเลยนะเป็นข้อสอบจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นข้อที่น้องๆควรจะต้องเก็บคะแนนได้นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรตรีโกณจะต้องท่องได้ก่อนเนาะแล้วเอามาประยุกต์ใช้ในการทำโจทย์ได้นั่นเองนะครับ